ไหนนะ
ไม่เยอะเลย <laughs> จะกลับบ้านละ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่กอยเขาจะใช้หมดหรือเปล่า น่าจะใช้ไม่หมด
ไอ้แชร์อีกหัวได้ไหมของใคร
ของ
ฮะ
ละอ่อนคนที่
เชียงใหม่เหรอ น้องเชียงใหม่นะ
ผู้ชายที่ทำงานอยู่
แล้วมันมันเปียด้วยเหรอ หรือว่าไอ้กอยมันยืมเขามาเปีย
ไม่เสียอยู่
ไอ้คนนั้นก็จะเปียเหมือนกันใช่ไหม
ด้วยกันกับพี่กอย มันมี พี่กอย มี สามคน
หารสามเหรอ ใช่ไหมหารสามใช่ไหม
กูว่าซื้อข้าวสารน่ะหนัก ข้าวสารกระสอบ เย็นเอาเดี๋ยว
ปลาทูออกดีไหมวันนี้ ปลาทูออกดีไหม
ไม่ไปกับพี่เบิร์ดอ่ะ
ปลาทูออกดีไหมวันนี้ แค่หมูล่ะราคาไหม
แค่หมูอ่ะติดมันหมดแล้ว เหลือได้ถุงยี่สิบ
ถุงที่ว่าป้าแพ็คมาที่ว่าสิบบาทเหรอหมดเลย
ก็เหลือประมาณ สี่ห้าถุงนั่นแหละ
แต่พรุ่งนี้เอาไส้ใหญ่ติดมันใช่ไหม
ไส้ใหญ่ไส้เล็กเอาหมดเลย
ติดมันที่ได้ที่พูดเนี่ย
ติดมันก็เอาแล้วก็ถุงละสิบบาทที่แถมนะมันก็เอา เหลืออย่างละหน่อยอย่างละหน่อย
เอาหมูกับพริก
พอละ
พอแล้วใช่ไหมก็กูห่อน ไปตาย เออยำอะไร
ยำรวมมิตรไข่เยี่ยวม้า ซื้อมาแล้ว อุตส่าห์ไปเวียนหาไข่เยี่ยวม้า
หาซื้อไข่จนได้เลยใช่ไหม
ก็อยากกินน่ะ
ทีเนี้ยหมดแก้ว เนี่ยเกมมันไปกินมึงไปส่งน้องด้วยนั่นแหละ ส่งไหนอะเกมกลับบ้าน
รวมมิตรดีไหมเนาะรวมมิตรอะดีละ หรือยำวุ้นเส้นดี
อย่างเงี้ยมองเรื่องเลย เจ้า
จ้า